ครับ วันนี้มาทำคลิป การจัดส่งอุปกรณ์การเรียนบทที่ สิบสาม และ สิบสี่ ของผู้เรียนออนไลน์นะครับ เพื่อให้ ผู้เรียนบางคนที่สนใจจะเรียนได้เรียนรู้ว่าการเรียนออนไลน์ได้ผลอย่างไร อย่างนี้ครับ ก็จะมีคู่มืออยู่แล้วคือตำราเรียน ครับ เราก็จะเปิดบทเรียน บทที่ สิบสาม สิบสี่ นี่ครับ บทที่ สิบสาม ครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เรียนรู้ระบบ ฟันกุญแจมีกี่ระดับ มีกี่ตำแหน่งฟัน ความลึกเท่าไหร่ เรียนรู้ที่จะหาฟันจากประตู ประตูมีกี่ฟัน สวิตช์มีกี่ฟัน ไขสวิตช์ไขประตู ในนั้นจะมีแล้ว ในแต่ละบทเนี่ยครับ จะมีคลิปวิดีโออยู่ในกลุ่มสอนแยกเป็น เช่นว่า สิบสาม เริ่มตั้งแต่ ปฐมบทคือ สิบสาม สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม ครับ ผู้เรียนจะทำด้วยตัวเอง จากคลิปวิดีโอที่ทางสถาบันจัด ทำไว้ ครับ แล้วก็เมื่อทำได้ก็เป็นบทเรียนที่ สิบสี่ ครับ ลูกกุญแจก็จะมีให้ อย่างสีดำเนี่ย ด้ามพลาสติกเรียกว่าลูกลิชชี่ มีตำแหน่งฟันมีสเกล ลูกเหล็กพื้นฐาน standard ทั่วไป สามารถตัดด้วยแผ่นเพจ ครับ จะเรียนครั้งละสองบท ซึ่งตอนนี้ จากบัญชีผู้เรียนออนไลน์ครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดมาตอนนี้ลำดับที่ สี่สิบเก้า ครับ คือเรียนถึง สี่สิบเก้า คนก็ถือว่าเยอะนะครับ เรียนออนไลน์ไม่เกี่ยวกับที่มาเรียนตัวต่อตัว ครับ ในจำนวน สี่สิบเก้า คนมีที่เรียน ขอหยุดเรียน เช่นว่า ร่างกายไม่ไม่เอื้ออำนวยอยู่ประมาณ สอง คน ตั้งนั้นก็เรียนจบ ครับ หลักสูตรหมด เปิดร้านทำกุญแจกัน ครับ มีทั้งช่างกุญแจที่เปิดร้านแล้วก็เรียนออนไลน์ เพราะ ช่างที่เปิดร้านทำกุญแจบางคนบางเรียนคือทำกุญแจรุ่นใหม่ๆ หรือ กว่าจะทำกุญแจอย่างรถคันหนึ่ง หายหมดนี่ กว่าจะได้กุญแจลูกหนึ่งอาจจะครึ่งวันหรือสามชั่วโมง แต่ถ้าเรียนหรือช่างรุ่นใหม่ครับ ถ้าหาความรู้เพิ่มเติม รถคันหนึ่งจะทำได้เต็มที่ไม่เกินห้านาที ลองคิดดูนะครับ ตีไปอย่างต่ำห้านาทีนะครับ ต่อคัน แถมไม่ได้รื้อรถ ไม่ได้รื้อน็อต ไม่ได้อะไรเลย คือเปิดประตูตัดกุญแจไขประตูไขสวิตช์นั่นนะครับคือข้อดีของช่างรุ่นใหม่และการ ที่จะก้าวเดินของช่างรุ่นเก่า ถ้าอยากทำงานให้จบง่ายๆ ไม่เครียด ครับ สนใจเรียนก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ